สบายดีปะลุงไว้ไว้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสบายพ่อก็ส่องแทนคือเก่าพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ แจ่วมักเล่นพี่น้อง อันนี้คือปิ้งนกพี่น้องปิ้งนก พี่น้องเอ้ยพ่อน้องแทนเพิ่นได้มาเมื่อคืนนี้ มักใส่หัวซิงไข่พี่น้องอืมแซ่บแท้พี่น้องมื้อนี้พี่น้องความหนาวนะพี่น้อง แอมผาเบิด เลย ความหนาวความเย็นน่ะ จนแบบอืมบ่มาอะไรหนาวลูกพี่น้องเอ้ยขนลุก บักหำสิกินบ่ลูก ทางเทิงหัวผู้ก็อ้อม ทางเทิงหัว หนาวพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ยหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยมาพี่ลูกมาพี่มา สบายดีพี่น้องโอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากไข่แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยแม่น้องแทนบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นหมากหยังพี่น้องเอ้ย ทางในแบบมันสีเหลืองหั้นนะพี่น้อง นี่ ทางในมันสีเหลือง บ่ฮู้ว่าทางไทยเขาเอิ้นหมากหยังกันเนาะ
นี่ นี่
มาแม่แกะให้มา
นี่
อ่าโอ้ยไปอ่างปะลุงส่งกันแล้ว มาหามสิกินติ กินข้าวก่อน ลมพี่น้องเอ้ยลมเลย ลมแห้งขนาดเลย แม่บอกให้กินข้าวก่อน
จาน อู้ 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 นี่
อันนี้ มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย อาหารป่าพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ยแจ่วมักเล่น หนาวแห้งเลยพี่น้องเอ้ย อาบน้ำมันจนสะบั้นพุ่นเลยพี่น้อง อาบน้ำแต่ละเหือนะ แม่งแท้มันสิเส้นนับไว้อยู่ จักมื้อหนึ่ง อืม บักลาไปกินข้าวติ อืม คุยญาปลาลุงหรือไหม อืม ขี้ดื้อนะ เอือบใส่อัน นะพี่น้องเอ้ย ชาวหัวกินไข่ ปิ้งมันแห้งพี่น้องเอ้ย พวกไอ้เนี่ยเพิ่นได้ดำมาโตช่องโตเลย ปิ้งแล้วเขากับ ป่นนะพี่น้อง ปิ้งป่น อันเพิ่นได้ ร้อยโตอยู่ เห็นแม่อยู่ลูก
อืม
ลูกชายไปตากล้องหายพี่น้องเลย น้ำแห้งซื้อลงของล่างกับ ขี้งอพี่น้องเอ้ย
อืมเห็นดิ
หืม
เห็น
แทนยังลูก
เห็นเย
อืม
เห็นดิ
อืม อย่าเห็ดได้ลูกเอาเห็ดของแม่เด้อ
นี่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  นี่นี่นี่
น้องแทนน่ะนอนห้องกระตื่น พอดีแม่เห็นยังแล้วเบิด เอาละมากินช็อกโกแลตบ่
เล็บบอก
โดย
เล็บบอก
โดย
ลาปลาลาปลาลาลาปลาลา
อืม อืม นะทำไก่น้อยแล้วพี่น้องนกอะ ปิ้งแผ่ตัดหัวออก เหลือหัวไข่
นะ
หนาว หนาวแบบนี้หนาวก็ผ่อน เอาห่อนดีกว่า แบบ มันเย็นเขาในตับในไตเลยพี่น้องเอ้ย อืม เต็มหัวผ้าขาวมา อ๋อ อืมพี่น้องเอ้ย หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย ปุ่นลูกชายกะ อย่าเฮ็ดของแม่ติละ อย่าเฮ็ดของแม่อย่าเฮ็ดของแม่ แม่บอกให้ทูญา ทูญา เอ้าเป็นตาสั่งแต่แต่ แซ่บพี่น้องเอ้ย หลานนั่งอยู่นี่แหละ นั่งให้ป้าลุงเบิ่งอะไร กินมาที่ละ
ลาบ
โดย คือนั่งเป็นกระทั่งลูกไม่นั่ง เอามานั่งเลยนะ
นาง มา
อ่ะแล้วปลาลุงบ่เห็นสับมาไว้มานั่งขาแม่ไปแล้วไหมเอามานั่งขาแม่ไป เอามาเอามานั่งขาแม่
ลุงเย่
โดยลุงบ่เห็น ไอ้มานั่งไอ้ ส่งกระเปียกอะ
โอ้
อืม
โอ้ โอ้
อันนั้น แบบมันก็หวานคือกันนะพี่น้องหมากอันเนี้ยหากแต่ว่า เขาเอาให้พี่น้องเลยมื้อไหนแม่น้องแทนไปอัน
อืม
ไปถามไข่มดแดง เนี่ย พอดีอยากขอซื้อเพิ่นแหละเพิ่นว่า บ่ได้ขายเพิ่นว่าสิเอาให้ซื่อๆเพิ่นว่า มันก็หวานคือกันหวานๆมันๆพี่น้องเอ้ยแซ่บ แต่เพื่อนคนก็บ่มักเพื่อนคนก็ มักเนาะ อยากกินแตงโมหน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ยคือสิแบบ คือสิหวานๆพี่น้อง ว้าย บอกหลาแพงแม่อยู่
อืม
อ๋อแพงแม่ในห้องแกะแม่จ้ะ
อืม
เอ้า แสดงว่าบอกหลาบ่แพงอีแม่เจ้าจ้ะ
แทนแม่บอก
เดี๋ยวบอกหลาแพงแม่บ่ แม่บ่หับไปน้ำนะ
ที่ดูบอก
เอาหอมไหม แล้วอ้าวบอกหลาบ่แพงอีแม่ก็
อืม
บอกหลาบ่แพงอีแม่เดี๋ยวอีแม่บ่หับไปน้ำ
ที่ดูบอก
โดย สีเด้อละ
ให้บอก ฮะ อีบอกว่า
อืม
อืม
อยากกินทุเรียนพี่น้องเห็นเหลืองๆนั่นเนี่ย คือสิบ่มีโอกาสดอกนอกจากสิได้ไปไทยพี่น้องเอ้ย ไปไทยก็คือสิบ่มีโอกาสดอก
อืม กินแน่
เป็นอะไรลูก แซ่บอยู่ เอ้าน้องแทนติดใจอ่ะ
นี่บอก
โดยเอาได้ไหม
เอ๊ะอืม
เอา แล้วก็ก็ มาคือเรื่องกับทุเรียนก่อน แล้วแรกแม่น้องแทนกับบ่กินดอก เห็นงานหลังโลดพี่น้องเห็นงานหลังโลดแถวไซใหม่ เออ แบบเพิ่นได้มื้อหนึ่งค่ะนะแหละแบบแบบเพิ่นแพ็คแหละ เพิ่นแพ็คกันมันบ่ได้เสียดอกแต่ว่าเพิ่นว่า อาหารกินหั้นนะพี่น้อง แม่น้องแทนน่ะเหม็นเหม็น มามีแต่พ่อน้องแทนกิน ได้ลองซีมเบิ่งบัดนี้ เขาว่าทุเรียนราคามันแพงลองซีมเบิ่งก่อนว่ะ บ่ซีมแล้วล่ะติดใจพี่น้องเอ้ยมีแต่ไปซื้อบาดนี้โลเท่าไรก็ซื้อ อยาก บ่พอกินแล้วแหละมัน ออกพุ่นท้องนะพี่น้องมันออกฮอดในนะเฮากินหลายเกิน สิไปตายยังหัวตัวเองไข่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ลงเห็นงาน ทุเรียนเห็ดเสร็จ เฮ็ดงานแถวสายไหม อืม มันหวาน แซ่บ โอ้ยผ่อนให้แม่เบิ่งนะ ผ่อนได้ลูก อ่ะผ่อน เตอะ ตึงตึงตึงเตอะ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 ตึงตึงเปะปึ้ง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 
จะอืม
ตะ ตึง ตะ
จะ
ตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงเออผีบ้า เออ
นี่นี่
ผู้เดียวเบิด ผู้เดียวเบิดไปแล้วพี่น้องสองตัว
น้ำ เป็นบ่
อาหารมันบอกห้ามผมไม่เลี้ยงหมากมากนะพี่น้องมีกบมีเขียด็
เห น
มีนกมีหนูเนาะ
เห็น ดำ หนู หนูลาบ
โดย
เบิ่งหนู
นอกจากนั้นก็ซื้อกินเบิดเนาะ นอกจากนั้นแล้วคือซื้อคือซื้อกินเลย
พ่อ
รอให้ปอกอยู่
เย่ขอหันบ่
บอ จงให้พ่อของฉันหน่อย
พ่อ
เวลาพ่อมันอยู่บนนั้นตามหา
เจอ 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 หน่อยจะหน่อย หน่อย
อืม ประมาณมารวมช่องมือมือสาม เฮามาปาดหัว ปาดหัวแล้วทาเกลือ สุกไว ถ้าเฮาบ่ปาดหัวทาเกลือเลยนานสุกบ่หรือว่าแนวใดแหละ ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนเนาะ แล้วได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทน ลาแล้วบ๊ายบาย